วันนี้คุยเรื่องไผ่ต่อค่ะ ไผ่รวกบ้านดินค่ะ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปเอาไม้ไผ่ที่ตัดเมื่อปีแล้วแล้วนะคะ ที่เราขายไปนะคะเนาะ ตอนนี้เราก็ที่เหลือก็มาทำประโยชน์ค่ะ ทำเล้าไก่นะคะ ทำตะข่ายเล้าไก่นะคะ ทำได้หลายอย่างนะคะ ไม้ไผ่ค่ะ ไม้ไผ่มีประโยชน์มากมายค่ะ เราก็มีไผ่เยอะค่ะ ปลูกไว้ค่ะ เดี๋ยวฝนนี้ก็ฝนลงก็จะทยอยปลูกค่ะ นี่ค่ะ ระแนงก็เอามากั้นค่ะ ช่วงนี้แล้งร้อนค่ะ นี่ค่ะ สร้างคอนโดไก่ต่อค่ะ เอาตะแกรงมานะคะวัสดุเหลือใช้ค่ะ สังกะสงสังกะสีก็มาเทเข้ามาค่ะ ลำลำก็ทำอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นระแนงนะคะ นี่ให้ไก่ขึ้นไปนอนข้างบนค่ะ แล้วก็ขี้ลงมาก็เอาเราก็เก็บเป็นปุ๋ยนะคะเนาะ นี่ค่ะมัดง่ายๆค่ะ ไผ่รวกทำประโยชน์ได้หลายอย่างค่ะ ให้ไก่นอนค่ะ แดงนี้เดี๋ยวให้ไก่นอนข้างบนพอนอนเสร็จก็ จะได้เก็บขี้ไก่นะคะนะคะขี้ไก่
เนี่ย
ขี้ไก่ก็เอามาเป็นปุ๋ยได้ค่ะ
กองไว้ กองกองให้มันแห้งแล้วก็ค่อยใส่ต้นไม้
เดี๋ยว เราตากให้แห้งค่ะ นี่ค่ะไม้ขอนไม้ลำอย่างนี้เราก็เอามา นี่ค่ะ มัดตะข่ายค่ะ ใช้ประโยชน์ในการสร้างเล้าไก่นะคะกันไว้ เอาตะปูกับเสาได้ค่ะ ที่เป็นปูนก็มัดเอานะคะ เชือกมัดค่ะ นี่ค่ะขยายเล้าไก่ค่ะใช้ตะข่าย นี่ค่ะไม้ไผ่ทำได้ทุกอย่างนะคะบ้านดินค่ะไผ่รวกค่ะ อันนี้เป็นรางรางใส่ข้าวใส่น้ำค่ะ ใส่น้ำให้ไก่กินค่ะไก่ร้อนนะคะ วิธีทำรางเรามีคลิปให้ดูแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็มาดามหลังคาอย่างเงี้ยเศษไม้เศษไม้เก่าค่ะ อันนี้ก็ต่อ